คลิปนี้เราอยู่ที่สมุยค่ะ ที่โรงแรม เจ็ดสิบเก้า Beach Club and Resort นะ ซึ่งที่เนี่ยก็เป็นทั้งที่พักนะ แล้วก็เป็น Beach Club ด้วยนะคะ เขาก็จะตกแต่งแบบโทนสีออกสีส้มนะ น่ารักแล้วแบบรู้สึกว่าเวลาถ่ายรูปออกมาคือมันเด่นมันสวยนะคะ แล้วก็รู้สึกอบอุ่นนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของสระว่ายน้ำนั่นเองนะคะ หรือว่าเป็นส่วนของ Beach Club นั่นเอง อันนี้คือ Welcome Drink ค่ะ มาในแก้วที่เรียกว่าน่ารักเลยทีเดียวนะคะ ส่วนนี้ก็คือห้องพักของเราค่ะ สองศูนย์เจ็ด นะ เข้ามานะ ก็จะเป็นส่วนของเรียกว่าตู้เสื้อผ้านะ แล้วก็จะเป็นเตียงนั่นเองนะ วางของวางกระเป๋าตรงนี้ได้เลย มีร่มมีกระเป๋านะคะสำหรับชายหาดนะ มีขนมขบเคี้ยวต่างๆ ตู้เซฟนะคะ แก้วนะ ไม่ว่าจะเป็นแก้วที่เอาไว้ชงมิกเซอร์ต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีโซฟาเล็กๆไว้นอนเล่นได้ค่ะ ส่วนเตียงนะเรียกว่าใหญ่นุ่มแล้วก็นอนสบายมากเลยค่ะ ตรงนี้จะมีตู้เย็นอยู่เล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีทีวี ห้องน้ำจะแยกโซนเปียกแห้งนะคะ มีอุปกรณ์อาบน้ำแบบครบครันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันนะคะ รวมไปถึงแชมพูต่างๆนะ หมวกอาบน้ำมีครบเลยค่ะ ห้องของเรานะเรียกว่าอยู่ติดกับโซนของสระว่ายน้ำนะ เรียกว่ามองลงไปก็จะเห็นวิวแบบนี้เลย ซึ่งมันสวยมากนะคะ แล้วก็ถัดไปก็เป็นชายหาดเลยค่ะ ดูสิเขาแต่งโทนสีส้มนะทำให้เวลาถ่ายรูปออกมามันดูแบบสดใสมากนะคะ และนี่ก็คือชายหาดบริเวณแถวโรงแรมค่ะ จะนั่งชิลๆสบายๆริมชายหาดก็ได้นะคะ หรือว่าจะมีกิจกรรมทางน้ำเช่น jet surf นะให้เล่นได้ด้วยนะคะ และด้วยความที่ที่นี่เป็น beach club นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีดีเจเปิดเพลงทั้งวันเลยค่ะ อาจจะเหมาะกับสายปาร์ตี้มากๆเลยนะสำหรับอาหารเช้าที่นี่นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะ แต่เรียกว่าคุณภาพคับแน่นและอร่อยมากๆเลยค่ะ หากใครมาสมุยนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้มาพักที่นี่นะ ก็สามารถมาทานอาหารที่นี่ได้ รวมถึงมี beach club ให้นั่งเล่นชิลๆได้ด้วยค่ะสำคัญนะคะที่นี่คือใกล้กับ
และที่สำคัญ
Fisherman Village และก็ใกล้กับสนามบินด้วยค่ะ